วันนี้ก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลนะห้างเซ็นทรัลกับแบงค์ร้อยของเราเองเพราะนี่คือรายการ ร้อยอย่างหรูไปกัน วันนี้เราจะมา challenge ดูว่าแบงค์ร้อยของเราหนึ่งใบเนี่ยใบนี้แหละนะจะกินไอติมโคนเนี่ยได้กี่อัน แล้วโคนของร้านไหนที่ อร่อย อร่อยแบบสำหรับเรานะ ไปเลยดูสิ โจทย์คือเราจะหาไอติมที่ ราคาอยู่ประมาณ10 บาท อาจจะ10นิดนึงหรือว่า ไม่ถึง10ไปหากัน ประเดิมอันแรกที่ KFC ไอติมโคน KFC นี่แหละ อ้าว ขออภัยเครื่องขัดข้องโอ๊ยอะไรเนี่ย เอ้าชีวิตดู จะมากินไอติมเครื่องไอติมขัดข้องโอ้ชีวิต ไม่เป็นไรตัด KFC ออกไป มาเจอนี้ Dairy Queen โอ้ KFC ไม่มีบุญให้เราได้กิน ช่วยไม่ได้ โคนเล็กอันนึงครับ
12 บาท
ครับ
ลูกค้าพอมีแบงค์ย่อยไหมคะ
ไม่มีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะด้านหลังรอ
ได้แล้ว โอเคได้มาแล้ว รอจนลืมอะ ของ Dairy Queen 12 บาท ของ Dairy Queen ก็จะเนื้อเนียนนะ เนียนเลยอะ ความหวานก็ หวานแบบไอติมนะ เดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆนะไอติม Dairy Queen เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อไอติมเนี่ยมันจะยาวสุดถึงปลายโคนเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์ดูว่าจริงไหมเอาละเดี๋ยวเราจะกัดตรงปลายมันนี่เลย ตรงโคนเนี่ย ไอติมสุดโคนจริงๆ เอาละ ถ้ากัดมาแบบนี้เดี๋ยวเราต้อง speed กินแล้วอะเดี๋ยวมันละลายเละเทะหมด กินก่อนละเดี๋ยวเจอกัน ของยี่ห้อหน้าเลย ด่านต่อไปก็จะเป็นไอติมของอีเกีย นี่แหละเคาน์เตอร์สั่ง ไอติม
สวัสดีค่ะ
โคนอันนึงครับ
ได้ค่ะ วานิลามาใหม่คนหนึ่งค่ะ8 บาทค่ะ
ครับ ได้แล้ว ชุบ ขนาดก็จะไม่ใหญ่มาก ขนาดเล็กๆพอดีพอดีก็ ถือว่าถูกนะ8 บาทเนี่ย เอาละเดี๋ยวลองชิมก่อน มีความเป็นน้ำแข็ง ไม่ค่อยครีมเท่าไหร่ แล้วก็ รสหวานมีความโยเกิร์ตนิดๆแยมบลูเบอร์รี่เดี๋ยวขอกดแป๊บนะ กดแล้ว ยังไงใส่แยมได้ใส่เท่าไหร่ก็ได้กดเองเลยเอาเฮ้ยเละเทะเฮ้ย เดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วนะ มาต่อกันเลยร้านต่อไปเราเลือกเป็น Texas Chicken มาดูซิว่าที่ร้านไก่เท็กซัสจะมีไอติมให้กินที่กี่บาท มาดูกันว่ามีอะไรบ้างมีไอติมป่ะครับ
ไอติมเครื่องเสียค่ะลูกค้า
ไอติมเครื่องเสีย ขอบคุณครับ ไอติมเครื่องเสีย มาต่อกันเลยที่เบอร์เกอร์คิง เดี๋ยวมาดูซิว่าเบอร์เกอร์คิงจะมีไอติมที่กี่บาท โคนอันนึงครับ
12 บาทครับ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณครับ ได้มาแล้วไอติมเรา ออกมันทางเข้าเนี่ย อันนี้ก็คือของ เบอร์เกอร์คิงก็จะเป็น12 บาทนะเอาอยู่นี่ อันนี้เบอร์เกอร์คิง12 บาทจ้ะเดี๋ยวลองชิมกัน creamy มีความนม กลิ่นนมมากๆเลย แล้วก็เนื้อเนียน อ่ะ เนื้อเนียนดีเดี๋ยวไปต่อร้านต่อไปกัน ที่ร้านต่อไปจะเป็นคิวของ Mos Burger อันนี้เจอป้ายอยู่หน้าร้านเลย20 บาท เอาไอติมที่มัน20 บาทอะครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วอันนี้ของ Mos Burger มาลองหน่อยก็ feel คล้ายๆของ Burger King นะ มีความนมๆแล้วก็เนื้อเนียนคล้ายๆค่อนข้างคล้ายอร่อยอร่อย อร่อยมากแต่ว่าอันนี้20 บาท โอเคเดี๋ยวไปลองร้านต่อไปกัน ไปเลย ไอติมวานิลาครับ
วานิลาหนึ่งโคนนะคะ10 บาท
หนึ่งโคนครับ
ประมาณ20นะคะ
ครับ นั่นไงไอติมของเรา ขอบคุณครับ ได้แล้ว อันใหญ่มากอะ อืมเนื้อเนียนนุ่ม มีความกลิ่นนม มากๆเลย คือ อร่อยอะอร่อยแล้วก็ใหญ่ด้วย โอเค เดี๋ยวไปลองร้านอื่นต่อกัน ไปเลย มาต่อที่แมคโดนัลล์กัน โคนอันนึงครับ ครับ ได้แล้ว ขอบคุณครับ ได้มาแล้วโคน เดี๋ยวมาชิมกัน มากินกัน ดูดิ สวยมากเลย เฮ้ยนุ่มอ่ะ นุ่มหอม ใช้ได้ โอเค ก็มาตรฐานไอติม soft serve เลย เดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นกัน ไป ตอนนี้เหลือ 26 บาทสุดท้าย เราก็ มาที่เซเว่นหัวหิน คือภารกิจเราเนี่ยร้อยอย่างหรู challenge เราจะต้องจบด้วยแบงค์ร้อย แต่ว่าเราเหลือ 26 บาท แล้วหาไม่ได้แล้ว หาไอติม แบบร้านไหนก็ไม่ได้แล้วอะ29 บาท ก็เป็นนั้นว่ามันเกินไป 3 บาทอะแต่ว่าเราจะกินแล้วล่ะ สวัสดีครับ ไอติมหน่อยครับ ขอบคุณครับ จ่ายตังค์เรียบร้อยได้มาแล้วนี่ไง เป็นนั้นว่าภารกิจ ร้อยอย่างหรู challenge ก็คือเกินไป3 บาทอะ เกินไป3 บาท แต่ว่าได้กินไอติมแบบ ครบแล้วก็หลากหลายมาก เดี๋ยวขอลองอันนี้ก่อน มาต่อกันที่เท็กซัส เข้าไปเลย อ้าว เปิด9 โมง มาช้าไปเอ้ยมาเร็วไป ข้อดีของไอติมอีเกียเนี่ยก็คือว่ามันใส่ซอสได้ อ้าว ตู้ซอสไปไหนอะ เฮ้ยทุกทีมันต้องมีตู้ซอสดิ เอา ตู้ซอสไอติมหาย โอ้เราจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย อ๋อ เราผิดเอง มันอยู่ตรงนี้ นี่ตู้ซอสไอติม อยู่นี่ ได้คิวแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีไอติมป่ะครับ
ไอติมเครื่องเสียค่ะลูกค้า
ไอติมเครื่องเสีย ขอบคุณครับ ไอติมเครื่องเสีย นี่มันวันอะไรกันเนี่ย โอ้ เชื่อดิถ้าวันไหนจะมากินไก่ก็จะเป็น หม้อทอดไก่เสีย วันไหนกินเบอร์เกอร์ก็เครื่องทำขนมปังเสียเสียให้หมดไปเลย เจอกันใหม่ร้านต่อไป จ่ายตังค์เรียบร้อยได้มาแล้วอุ้ย รถจะชน